สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธี download วิดีโอ YouTube กันแบบง่ายๆ ผ่านโปรแกรม Firefox นะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมีโปรแกรม Firefox อยู่ในเครื่องของเราก่อนนะคะ ถ้าเกิดยังไม่มีเนี่ยก็ไป download แล้วก็ทำการติดตั้งนะคะ โดยไป search หาคำว่า Firefox แล้วเขาก็จะขึ้นมา แล้วเราก็เลือกทำการติดตั้งเอานะคะ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีไอคอนขึ้นมาที่หน้าเดสก์ท็อป แล้วก็ ใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านโปรแกรม Firefox นะคะ แล้วก็เปิด YouTube ขึ้นมา ตั้งไปที่เมนูด้านขวามือคล้ายๆกับตัวการตั้งค่านะคะ มา เลือกคำว่า Add One มันจะเป็นส่วนเสริมของตัวโปรแกรม Firefox แล้วก็มาที่ Extension นะคะ เป็นคล้ายๆกับรูปจิ๊กซอว์ เหมือนกับว่าให้มาต่อเติมตัวโปรแกรมให้มีลูกเล่นเยอะขึ้น แล้วก็ไปพิมพ์คำว่า YouTube ตรงช่องที่สำหรับ search หานะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายแว่นขยาย ตัวนี้ถ้าเกิดเราไม่ add ส่วนเสริมเข้าไป มันก็จะไม่มี ตัวเลือกให้เรา download นะคะ แล้วก็ ไป ลองค้นหาดู มันจะมีคำว่า YouTube Video Download แล้วก็ install ไปเลยค่ะ กด install download YouTube Video ตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะ ถ้าเราจะเอาแล้วก็ install ไปด้วยได้ YouTube Unbox อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ YouTube Video and Audio Download อันนี้ก็ใช้ได้แล้วก็ install เข้าไปนะคะ YouTube Download Lite 0.1.2 อันนี้ก็ install ไปด้วยได้ค่ะ ค่ะ โปรแกรมที่เรา install ไปเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีเป็นบางตัวที่ว่าจะต้อง restart ตัว โปรแกรม Firefox นะคะ เราก็ ทำการ ปิดโปรแกรม Firefox ไปแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ แล้วส่วนตัวไหนที่เราว่า อะค่ะ พอเราปิดไปแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ เราก็จะสังเกตว่า ในหน้า YouTube ของเราเนี่ยมีคำว่าดาวน์โหลดเต็มไปหมดเลย เราก็เลือกใช้เอาเราจะอันนี้จะใช้ไอตัวสีแดงนะคะ แล้วก็ เลือกว่าเราจะ download ไฟล์เป็นไฟล์อะไร ในที่นี้ก็จะเลือกเป็น MP4 นะคะ แล้วก็ เขาจะมี มาให้เราเลือกว่าจะจัดเก็บไว้ที่ไหน ของพิมพ์หาง่ายๆเลยกัน เอาวางไว้ตรง Desktop สามารถเปลี่ยนชื่อวิดีโอ YouTube ของเราได้นะคะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็เอาตามที่เขาแนะนำมาให้เลย แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วมันก็จะมีไอ้ตรงที่ว่าดาวน์โหลดขึ้นมา ดาวน์โหลดกี่นาที อันนี้ 4 นาทีนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ตัววิดีโอของเราก็สามารถเปิดโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ก็เขาก็จะไปอยู่ตรง ที่ เราตั้งค่าไว้ ว่าให้ไปดาวน์โหลดไปที่ไหน สามารถดาวน์โหลดเข้าไปในไดรฟ์ C ไดรฟ์ D อะไรตามใจ แล้วก็จำโฟลเดอร์ที่เราวางไว้ด้วยนะคะ แล้วเราก็คลิกเล่นวิดีโอจากตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ